มันเห็นอยู่แล้วครับว่าเนื้อหาเนี่ยโอกาสที่จะผ่านนี่มันยาก นะครับเพราะว่าท่านเนี่ยกล่าวหาวุฒิสภา กล่าวหาในส่วนซีกรัฐบาล หลายเรื่อง ทุกคนเหล่านี้เนี่ยนะครับ มีอำนาจ มีหน้าที่ ในการจะพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้ผ่านวาระหนึ่งหรือไม่ แต่ท่านสร้างสถานการณ์ ให้เกิดการปะทะกัน ให้เกิดความขัดแย้งกัน แล้วจะไม่ให้หมายความว่าท่านเจตนาจะให้ร่างเหล่านี้มันตกได้อย่างไร มันเป็นการสร้างสถานการณ์ในทางการเมืองครับ ที่เกิดจากนักการเมืองซีกหนึ่งกลุ่มหนึ่ง ยื่นเรื่องเข้ามาให้สภาพิจารณา และต่อไปครับท่านประธาน เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นในสภาอีก เพราะว่าจะเป็นช่องทางเนี่ยนะครับ ที่จะก่อให้เกิดการเสนอเรื่องต่างๆในลักษณะ เช่นนี้ เข้ามาหาโอกาส วิพากษ์วิจารณ์พูดกระแทกแดกดัน พูดถึงนายกรัฐมนตรี พูดถึงรัฐบาลพูดถึงคอสอชอ เพื่อลดความน่าเชื่อถือให้ให้กับพี่น้องประชาชนได้ยินได้ฟัง
เช่นเดียวกันครับ เพื่อนสมาชิกท่านเสรีสุวรรณภานนท์ ก็กล่าวหาว่าผมจะคิดพล็อตเรื่องจะเตรียมไปยุยงปลุกปั่นเดี๋ยวพอร่างไม่ผ่านก็เอาไปปั่นกระแสต่างๆผมเรียนท่านประธานครับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้เราเริ่มรณรงค์กันในวันที่หนึ่งเมษายน เสร็จแล้วเอามาส่งท่านประธานท่านเลขาประธานรัฐสภาเป็นผู้ไปรับในวันที่สามสิบมิถุนายน แล้วร่างก็มาบรรจุกันตามวาระตามลำดับในวันนี้วันที่สิบหกพฤศจิกายน ผมมีอำนาจอะไรไปกำหนดครับว่าจะให้เข้าวันไหนผมจะไปตรัสรู้ล่วงหน้าได้อย่างไรครับว่ามันจะเข้าวันนี้แล้วเหตุการณ์ทางการเมืองข้างนอกจะเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่อำนาจผมในการบรรจุวาระนะครับ ท่านราวกับว่าผมเป็นประธานสภาผมอยากจะเลือกวาระการประชุมได้อย่างนั้นแหละ เช่นเดียวกันครับท่านกล่าวหาผมต่างๆนานาว่าจะไปยุยงปลุกปั่น เตรียมการที่จะไปปลุกระดมให้คนออกมาวุ่นวายหากร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ผ่านอีก ผมเรียนท่านสั้นๆง่ายๆแบบนี้ครับ คำพระคำภาษาพุทธเขาพูดกันว่าเถยจิตครับ คนไหนคิดไม่ดีก็มักจะคิดว่าคนอื่นคิดแบบตนเองนั่นแหละครับ นี่คือเถยจิตครับ ผมไม่เคยไปคิดวางแผนอะไรอย่างที่ท่านว่าเลยแต่ท่านคิดได้สลับซับซ้อนกว่าผมนี่คือเถยจิตชัดๆครับ